Genki first time in Japan.
สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วค่ะ จากคราวที่แล้วนะคะ ที่เรารีวิวการเข้าเมืองนาโกย่าและพักที่โรงแรมเรียบร้อยนะคะ คราวนี้เราจะออกเที่ยวจริงๆแล้วล่ะค่ะ โดยจุดหมายแรกของเราในทริปนี้นะคะ ก็คือเราจะไปอควาเรียมที่นาโกย่ากันค่ะ หรือชื่อเต็มๆที่เรียกว่า Port of Nagoya Public Aquarium นะคะ แต่ก่อนจะไปน้องเกงกิก็ขอรองท้องก่อนนะครับ สำหรับการเดินทางไปเราจะใช้รถไฟใต้ดินนะคะ โดยเราจะใช้สายสีเหลืองในการเดินทางค่ะ เริ่มต้นที่สถานีนาโกย่านะคะ และไปเปลี่ยนรถที่สถานีซาคาเอะค่ะ จากนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นสายสีม่วงนะคะ แล้วก็นั่งตรงไปถึงนาโกยาโกะนะคะ หรือว่านาโกย่าพอร์ตค่ะ เรามาดูภาพจริงกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีนาโกย่า โดยขึ้นรถไฟสายสีเหลืองฮิกาชิยาม่าไลน์นะคะ ซึ่งเราจะซื้อบัตรเป็น One Day Pass นะคะ เจ็ดร้อยหกสิบ เยนต่อคนค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องเกงกิกำลังรอขึ้นรถไฟขบวนนี้ค่ะ เพื่อจะไปที่สถานีซาคาเอะ แล้วเปลี่ยนเป็นสายสีม่วงค่ะ เมื่อเราถึงสถานีซาคาเอะเรียบร้อยนะคะ เราจะเปลี่ยนไปขึ้นสายสีม่วงไมโจไลน์ค่ะ ถ้าเกิดไม่มีล้อเข็นนะคะ สามารถลงบันไดทางขวามือของภาพตรงนี้ได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้ามีล้อเข็นนะคะ ให้ไปตามลูกศรที่ชี้อยู่ในรูปนี้ค่ะ เวลาเราขึ้นลิฟต์นะคะ เราจะต้องดูป้ายหน้าลิฟต์ดีๆนะคะ เพราะว่าถ้าขึ้นหรือลงลิฟต์ผิดอาจจะอยู่ที่แพลตฟอร์มที่ผิดได้ค่ะ ตอนนี้เราไปที่แพลตฟอร์มที่สามนะคะ ตามภาพที่ได้ชี้ไปเมื่อกี้ค่ะ หลังจากออกจากลิฟต์มานะคะ เราจะอยู่ในโซนของรถไฟสายสีม่วงไมโจไลน์เรียบร้อยนะคะ จริงๆแล้วสายสีม่วงจะมีสองสายนะคะ ก็คือเป็นสีม่วงทึบค่ะ หรือไมโจไลน์ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือสีม่วงโปร่งนะคะ เป็นไมโกไลน์ค่ะ โดยการเดินทางครั้งนี้นะคะ เราจะตรงไปที่สถานีนาโกยาโกะโดยไม่ต้องเปลี่ยนสายนะคะ เพราะเมื่อถึงสถานีคานายาม่าค่ะ รถขบวนนี้จะถูกเปลี่ยนเป็นไมโกไลน์อัตโนมัติค่ะ
แล้วนาโกย่าพอร์ตครับ
ตอนนี้เราก็ถึงที่สถานีนาโกยาโกะนะคะ หรือว่านาโกย่าพอร์ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
ขวา
แต่ขอบอกเผื่อไว้ก่อนนะคะ ในตอนที่เรากลับนี้ เราจะต้องเปลี่ยนสายที่คานายาม่านะคะ จากสายไมโกะไลน์เป็นไมโจไลน์นะคะ อย่าลืมลงกันด้วยนะคะ หลังจากออกมาจากลิฟต์นะคะ เราก็จะเลี้ยวซ้ายค่ะ เพื่อข้ามถนนไปที่อควาเรียมกันนะคะ สังเกตง่ายๆค่ะ เราก็เดินไปทางที่เป็นทะเลเนี่ยแหละค่ะ พอข้ามถนนมาเราก็จะเจอป้ายนี้เลยนะคะ หลังจากเลี้ยวขวาแล้วเราก็เดินไปตามทางค่ะ เราก็จะเจอตัวตึกอควาเรียมแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงตึกอควาเรียมเรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราขึ้นลิฟต์ไปค่ะ เราก็จะเจอกับเคาน์เตอร์ขายตั๋วนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ จะต้องเสียค่าเข้าคนละ สองพันสามสิบ เยนค่ะ สำหรับผู้ใหญ่ ส่วนน้องเกงกิฟรีเหมือนเดิมนะคะ แต่อยากให้สังเกตป้ายที่อยู่ข้างๆนี้ค่ะ บัตร One Day Pass ของเราสามารถใช้เป็นส่วนลดได้ด้วยนะคะ
อันนี้ปกติ สองพันสามสิบ เยน เพราะว่าเรามีบัตร Subway หนึ่งวัน ก็เลยได้ลดเหลือ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เยนค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปข้างในแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปก็อยากจะขอแนะนำวิธีการเช็ควันที่เปิดปิด รวมถึงตารางการโชว์และตารางการให้อาหารของสัตว์แต่ละประเภทด้วยค่ะ โดยเราจะเข้าไปที่เว็บไซต์ nagoya aqua dot jp นะคะ แล้วเราก็ไปที่ Business Hours and Events นะคะ เพื่อดูว่าเปิดปิดวันไหนบ้างเวลากี่โมงค่ะ พอเรากดเข้าไปในแต่ละวันนะคะ ก็จะบอกรายละเอียดค่ะ ว่าวันนี้มีการแสดงโชว์อะไรบ้าง กี่โมง การให้อาหารกี่โมงบ้างนะคะ ตอนนี้เรากลับมาที่ทางเข้ากันแล้วค่ะ เมื่อเราเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะต้องว้าวกับอควาเรียมขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งจะมีน้องๆโลมามาต้อนรับเราอยู่นะคะ ซึ่งน้องเกงกิตอนที่เดินทางมาที่นี่ก็จะหลับตลอดเลยนะคะ เพราะว่าเพลียจากการนั่งเครื่องบินมาค่ะ แต่พอลืมตามาพบกับพี่ๆโลมานะคะ ก็ตื่นตาตื่นใจแบบนี้ละค่ะ
นี่แล้วก็สวยน้ำไป
めっちゃ泳いでる。めっちゃ久しぶりに来た水族館。すごいね、こんな深いところを泳ぐ。楽しそうだよね。
นอกจากโลมาแล้วก็จะมีวาฬเบลูก้ามาต้อนรับเราเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งตัวใหญ่มากๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ น้องเกงกิเคยเห็นเบลูก้าค่ะ แต่ว่าอยู่ในหนังสือนะคะ วันนี้ได้มาเห็นตัวจริงสักทีค่ะ โดยถัดจากจุดนี้นะคะ เราก็จะผ่านจุดที่แสดงความรู้เกี่ยวกับสัตว์ต่างๆที่อยู่ที่อควาเรียมแห่งนี้นะคะ โดยจะแสดงกระดูกของทั้งวาฬและโลมาด้วยล่ะค่ะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปด้านบนนะคะ
อ๋อเขาเขาให้อาหารจริงๆแล้วไปดูแล้ว
เพื่อจะไปดูการแสดงโชว์ของวาฬแล้วก็โลมากันค่ะ
นี่นี่ขวามือเขาให้ไปดูขวามือ
ซึ่งช่วงที่เราไปนี้นะคะ จะเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะซึ่งจะมี
เขาให้เขากำลังอยู่
ลมทะเลที่แรงแล้วก็อากาศหนาวเย็นมากเลยนะคะ โดยตอนนี้นะคะเรามาก่อนเวลาที่จะแสดงโชว์ค่ะ
มองไม่เห็นเลย
ก็เลยจะขอเดินเล่นรอบๆของสระ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ที่ปลาแต่ละตัว
ตัวอะไรเนี่ย
เตรียมโชว์กันก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระของโลมานะคะ ซึ่งด้านล่างก็คือที่เราไปชมเมื่อกี้ล่ะค่ะ ตอนนี้เราจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อไปดูสระวาฬออก้าที่กำลังจะเตรียมโชว์ให้เราดูเช่นกันค่ะ นี่ไงคะวาฬออก้าของเราตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็คือที่นั่งนะคะที่จะไว้ชมการแสดงโชว์กันค่ะ ซึ่งยังไม่ได้เวลานะคะ งั้นเราขอไปแวะดูเบลูก้าที่เราได้เห็นกันข้างล่างเมื่อกี้ก่อนค่ะ เมื่อดูกันหอมปากหอมคอแล้วตอนนี้เรากลับมาที่สเตเดียมแล้วล่ะค่ะ โซนข้างหน้าสีแดงนะคะ เป็นโซนเปียกนะคะ ถ้าใครอยากจะเปียกก็เข้าไปใกล้ๆน้ำได้เลยค่ะ ส่วนน้องเกงกิก็ขออยู่โซนสีเหลืองไกลๆหน่อยนะครับ ตอนนี้วาฬออก้าของเรามาแล้วล่ะค่ะ ซึ่งน้องน่ารักมากเลยนะคะ ถ้าได้ดูเต็มๆโชว์นะ น้องทั้งฉลาดแล้วก็แสนรู้มากเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมการแสดงของน้องออก้าบางส่วนกันเลยค่ะ
トレーニングは皆さんの目の前のプールと左奥のアースの顔は丸い形が特徴的です。アースは現在じゅうごさいの若いオスのシャチです。さあ今ゆっくりとトレーナーの元へと戻ります。さあ今トレーナーと一緒にプールの左側あたりへとやってきました。さあここでトレーナーの合図に器用に口から水を飛ばしています。さあそしてもう一度たくさんの海水を飛ばしていましたね。温かい拍手ありがとうございます。シャチたちの口はとても大きいですが、あのように器用に口から水を飛ばすこともできるんです。トレーナーからはご褒美に大好きな魚をもらいました。改めまして今回の公開トレーニングはアースが頑張ります。皆さん応援よろしくお願いします。温かい拍手もありがとうございます。大きいですよ。ぜひアースのことを覚えて帰ってみてくださいね。さあ今ゆっくりとプールの中へと戻っていきました。
หลังจากการแสดงของวาฬออก้าจบไปนะคะ อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ก็จะเป็นการแสดงของเหล่าโลมากันค่ะ งั้นเราไปชมการแสดงบางส่วนของโลมากลุ่มนี้กันเลยค่ะ
みんな知ってる？クジラやシャチ、イルカはね、お母さんのお腹から生まれてくる僕たち人間と同じ哺乳類なんだ。大切だね。
หลังจากชมโลมาเสร็จนะคะ เราก็จะไปอีกส่วนหนึ่งของอควาเรียมค่ะ ซึ่งก็จะมีสัตว์น้ำมากมายให้เราได้ชมกันเลยนะคะ อย่างตู้นี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเต่าค่ะ ก็จะมีทั้งเต่าตัวเล็กแล้วก็เต่าตัวใหญ่เลยนะคะ ส่วนถัดมาก็จะเป็นปลาค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นปลาตัวเล็กหน่อยนะคะ แล้วก็มีหลากหลายประเภท แล้วก็มีสีสันสวยงามด้วยค่ะ ในส่วนของห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องของแมงกะพรุนค่ะ ซึ่งเขาก็จะทำไฟให้มีสีสันสวยงามมากๆเลยนะคะ
โอ้มันอาจจะซับซ้อนเนาะ
ด้วยความที่มีรถเข็นเด็กนะคะ ตึกต่างๆก็จะมีความซับซ้อนนิดนึงค่ะ
ไม่เป็นไรตามเข้าไปก่อน
เจ้าหน้าที่ก็น่ารักมากเลยนะคะ เพราะว่าเราถามหานกเพนกวินค่ะ เจ้าหน้าที่ก็เลยพาไปหาเลยล่ะค่ะ แล้วเราก็ได้เจอนกเพนกวินแล้วนะคะ ซึ่งห้องนี้ก็จะมีเก้าอี้ยาวๆให้นั่งชมนกเพนกวินว่ายน้ำไปมาด้วยล่ะค่ะ
ขอพัดไทยนะคะ
แล้วเราก็มาถึงห้องสุดท้ายของอควาเรียมแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องเกงกิด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อฝากติดตามกันด้วยนะคะ
กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องเกงเกดด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
เข้าไปเลยครับ
อันนี้สถานี